ถ้าถามคำถามนี้จริงๆ น่าจะอัดคลิปกันก่อนโควิดเนาะ แต่คงจะไม่ทันแล้ว ก็เป็นอัดคลิปช่วงนี้ก็ได้ค่ะ ก็น่าจะมีประสบการณ์จากทำจริงเจ็บจริงมาเสนอให้พวกเราฟังนะคะ น่าจะคล้ายๆกับหลายๆคนเนาะ ก็ขอเท้าความนิดนึงก่อนละกันนะคะ ก็คือแองจี้อยู่ในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรงเนาะ ก็คือมีการสั่งปิดธุรกิจชั่วคราวเป็นบางช่วงอะนะคะ จากผลกระทบของของโควิดเนาะ ทำให้ประกอบกิจการไม่ได้ ซึ่งมีผลกับบริษัทก็คือรายได้ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายประจำ ดังนั้นเนี่ยผลกระทบต่อพนักงานในเชิงของ เอช อาร์ ละกัน เราก็มีการตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน แล้วก็ลาพักแบบไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ ซึ่งถามว่ากระทบจิตใจไหม ก็บอกเลยว่าพอสมควรเนาะ แต่เราใช้วิธีการบริหารที่ค่อนข้างจะโอเค เราก็เลยสามารถจะนำพนักงานกลับมาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตไปนะคะ ทีนี้อยากมาแชร์ว่า สี่ เรื่องที่เราทำในระหว่างวิกฤตนั้นนะเราทำยังไงบ้างนะคะ อันแรกเลยเนี่ย ต้องบอกว่าการดูแลพนักงานดีกว่า เราเรียกว่ามีแต้มบุญได้ไหม น่าจะได้ ก็คือก่อนหน้าเนี่ยเราก็ดูแลพนักงานอย่างดีเนาะ เขาก็จะเห็นว่าโอเค บริษัทดูแลเขาอย่างดีที่ผ่านมา ตอนนี้บริษัทลำบากเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันค่ะ เขาก็จะเห็นน้ำใจเรา เราก็จะเห็นน้ำใจเขาด้วยนะคะ อันที่สองก็คือมีการสื่อสารเนาะ เราจะมีการสื่อสารตลอดเวลาเลยค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง แล้วสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้มีการปิดอะไรเลย เราก็จะบอกเขาเพื่อให้เขารู้สถานการณ์ว่าโอเค ตอนนี้ดีขึ้น ตอนนี้ไม่ดีนะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แผนบริษัทจะทำยังไงบ้าง เขาก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเราเนาะ อันถัดมาคือปรับเปลี่ยนสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนแผนงานให้ตรงกับสถานการณ์ค่ะ อย่างที่เรารู้ ทุกสองอาทิตย์ ทุกอาทิตย์มีประกาศถูกไหมคะ สถานการณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นเราต้องปรับแผนของเราให้เข้ากับสถานการณ์ และอันสุดท้ายคือคือความตั้งใจของบริษัทค่ะ เมื่อบริษัทมีความตั้งใจพนักงานรับรู้ได้ค่ะ เขาเห็นในสิ่งที่เราพยายามจะทำให้ เขารู้ เขารับทราบในสิ่งที่เราพยายามช่วยเหลือ เราทำเต็มสุดกำลัง นี่แหละค่ะ สี่ข้อหลักๆที่ซื้อใจพนักงาน เพราะฉะนั้นแล้วถามแองจี้ว่าหัวใจจริงๆคืออะไรบ้าง หนึ่งก็ต้องมีผู้ผู้นำที่แข็งแกร่งเนาะ มีทีมงานที่ดี มีแผนงานที่ดี แล้วก็องค์ประกอบที่แองจี้เล่าไปสี่ข้อตะกี้ค่ะ เราก็จะผ่านวิกฤตไปด้วยกันได้ และเมื่อนั้นเนี่ย เมื่อเราผ่านวิกฤตไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีองค์กรที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ